สั่งย้ายและตั้งกรรมการสอบปลัดอำเภอเมืองชัยภูมิกรณีออกตั๋วรูปพรรณช้างขณะเจ้าหน้าที่ยึดช้างอีก6เชือกที่สุรินทร์ ผู้ปกครองเตรียมเอาผิดกับโรงเรียนที่สระบุรีขณะที่ผลการตรวจเลือดนักเรียนและครูกว่า200รายเสร็จแล้วอย.ร่วมตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคตรวจจับเครื่องสำอางอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง หลายฝ่ายเชื่อมีการใช้อาวุธเคมีที่ทำให้คนเสียชีวิตนับพันคนจริง ขณะที่เลขาธิการ UN เตือนซีเรียแล้ว สวัสดีครับนี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิติศุกร์ที่ 23 สิงหาคมนะครับ การประชุมสภาเพื่อพิจารณางบประมาณปี 2557 วันนี้ต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับการอภิปรายในวันนี้ผ่านไปอย่างรวดเร็วเพราะตกลงร่วมกันว่าจะให้จบภายในวันนี้ส่วนเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาหน่วยงานใดถูกอภิปรายมากที่สุดติดตามกับคุณนพจรสใจเกษมสดจากรัฐสภาครับ คุณนพจรสครับ
ครับคุณกิติครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาไฮไลท์นั้นอยู่ที่การอภิปรายในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งได้งบประมาณไปทั้งหมด 87,000 ล้านบาท ประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดก็คือเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของมวลชนที่ออกมาชุมนุมต่อต้านรัฐบาลรวมไปถึงเรื่องของการแก้ปัญหาภาคใต้ครับ ภาพรวมแล้วนะครับการอภิปรายวันนี้เป็นไปด้วยความรวดเร็ว เริ่มตอนเช้าที่มาตรา 18 งบของกระทรวงยุติธรรม ขณะนี้มาถึงมาตราที่ 32 งบในส่วนของกองทุนและเงินทุนหมุนเวียน 155,000 ล้านบาทแล้วนะครับ แต่ว่าไฮไลท์ช่วงค่ำนั้นอยู่ที่งบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งคณะกรรมาธิการปรับลดลงแล้วเหลือ 86,000 ล้านบาท เป็นงบรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ และงบอำนวยความยุติธรรมหลักหมื่นล้านบาท แต่ว่างบในส่วนของดูแลภาคใต้นั้นมีแค่พันกว่าล้านบาทเท่านั้นเอง โดยฝ่ายค้านได้อภิปรายขอตัดงบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพราะว่าปฏิบัติหน้าที่แบบ2มาตรฐาน โดยเฉพาะการปฏิบัติต่อกลุ่มผู้ชุมนุมที่แตกต่างกันแต่ละสีเสื้อ และละเลยเว็บหมิ่นสถาบัน ขณะเดียวกันก็ตำหนิคณะกรรมาธิการที่ตัดงบดูแลภาคใต้ อย่างค่าน้ำมันรถก็ให้ตำรวจใช้แค่เดือนละ 3,000 บาทเท่านั้น นอกจากงบสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับ อีกส่วนที่ถูกอภิปรายมากก็คืองบของรัฐสภา 9,400 ล้านบาท ซึ่งฝ่ายค้านยังคงพุ่งประเด็นไปที่งบจัดซื้อนาฬิกาถึงเรือนละ 70,000 กว่าล้านบาท ขออภัยครับเรือละ 70,000 กว่าบาทนะครับที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมาแล้วก่อนหน้านี้รวมถึงงบเดินทางไปดูงานต่างประเทศของประธานสภาขณะที่นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทยก็พาสื่อมวลชนไปดูเก้าอี้สไตล์ยุโรปที่รัฐสภาจัดซื้อมาในราคาตัวละ 65,000 บาทรวมทั้งชุด dining set ราคารวม 1 ล้านบาทโดยเป็นการซื้อพร้อมชุดกาแฟอีกชุดละ 300,000 บาทแต่ว่าในที่สุดแล้วนะครับเสียงส่วนใหญ่ก็ยืนตามการแก้ไขของคณะกรรมาธิการครับสำหรับการพิจารณางบประมาณขณะนี้นะครับอย่างที่เราได้รายงานไปว่ามาถึงมาตรา 32 งบกองทุนและเงินทุนหมุนเวียนวงเงิน 155,000 ล้านบาทแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับฝ่ายค้านและรัฐบาลตกลงกันแล้วว่าจะให้จบ 35 มาตราในคืนนี้แล้วก็จะลงมติวาระ 3 เพื่อที่พรุ่งนี้จะได้พักจึงกำหนดเวลาให้สสแต่ละคนอภิปรายได้แค่คนละ 10-15 นาทีเท่านั้นซึ่งเมื่อลงมติในวาระ 3 แล้วก็จะปิดการประชุมนะครับจากนั้นวันอังคารหน้าก็จะได้ไปพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สว 200 คนมาจากการเลือกตั้งกันต่อครับ นี่คือภาพรวมการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 ครับ
ขอบคุณครับคุณนพจรสครับมาดูเรื่องที่3มิติติดตามมาโดยตลอดนะครับความคืบหน้ากรณีแพทย์เถื่อน เข้าให้บริการตรวจสุขภาพนักเรียนในโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม โดยพบว่ามีการเจาะเลือดโดยไม่เปลี่ยนเข็มล่าสุดผลการตรวจเลือดนักเรียนและครู 201 รายไม่พบผู้ติดเชื้อ HIV แต่พบติดไวรัสตับอักเสบ B 4 รายแพทย์ตรวจสอบแล้วพบว่ามีความเสี่ยงต่ำที่จะติดไปยังกลุ่มที่เจาะเลือดด้วยกันแต่จะมีการติดตามอาการอย่างใกล้ชิดและพร้อมจะตรวจให้ใหม่จนกว่าจะพบว่าทุกคนไม่ได้รับอันตรายจริงนะครับส่วนผู้ปกครองก็เตรียมฟ้องเอาผิดกับโรงเรียนติดตามกับคุณฐปณี เอียดศรีชัยครับ
นายแพทย์พิพัฒน์ พรหมลิขิตชัย อายุรแพทย์โรงพยาบาลสระบุรี เปิดเผยผลการตรวจเลือดของครูและนักเรียน โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ซึ่งโรงพยาบาลสระบุรีทำการตรวจให้ใหม่ หลังผู้ปกครองนักเรียนและครูต่างกังวลว่าจะติดเชื้อ HIV หลังบริษัทเอกชนรายหนึ่งเข้าให้บริการตรวจสุขภาพ และมีการเจาะเลือดโดยไม่เปลี่ยนเข็มล่าสุดผลการตรวจเลือดครู 43 คน นักเรียน 158 คน รวม 201 คน ไม่พบผู้ติดเชื้อ HIV และไม่พบผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ C แต่ในจำนวนนี้พบเด็ก 1 คนและครูมีเชื้อไวรัสตับอักเสบ B
ทั้งหมดไม่พบเชื้อ HIV ไม่พบเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด C แต่ว่าในจำนวนนี้มี 4 คนนะครับที่มีเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด B อยู่ แม้เขา positive ก็ตามเนี่ยเขาเจอเชื้อก็ตาม แต่ว่าปริมาณมันต่ำมากนะเราก็จะขอติดตามเขาต่อไป อันนี้เราได้ตามผู้ปกครองเด็กมาพูดคุยละ บังเอิญว่าไม่ทราบประวัติของแม่ว่าเขาเด็กได้รับเชื้อมาจาก แม่ในขณะที่ตั้งครรภ์หรือเปล่า เราก็ได้แนะนำวิธีการไปว่าจะต้องติดตามต่อเนื่อง ระวางแผนการติดตามอย่างไรได้แจ้งไปหมดแล้วครับ
นายแพทย์พิพัฒน์ยืนยันว่าแม้พบผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีแต่จากการตรวจสอบประวัติคนไข้ทั้ง 4 ราย พบว่าในกรณีเด็กมีการติดเชื้อใหม่ จะต้องมีการติดตามอาการต่อไป ส่วนครู 3 คนพบว่า 2 คนมีเชื้ออยู่เดิมแล้ว และกำลังรับยาต้านไวรัส ขณะที่ครูอีก 1 คนไม่เคยทราบมาก่อน ส่วนโอกาสจะติดไปยังกลุ่มบุคคลที่เจาะเลือดด้วยกันหรือไม่ ต้องแบ่งเป็น 2 ประเด็น คือกรณีเด็กนักเรียนที่มีความเสี่ยงใช้เข็มเดียวกัน พบว่าได้รับวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบีแล้ว จึงมีโอกาสติดเชื้อจากเข็มต่ำ ส่วนครูหากมีข้อกังวลใจทางโรงเรียนก็พร้อมตรวจให้แน่ชัด ซึ่งตามระยะเวลาน่าจะภายใน 6 เดือนนับจากการเจาะเลือด หรือในอีก 5 เดือนข้างหน้า เพราะการเจาะเลือดผ่านมาเกือบ 1 เดือนแล้ว
คือเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเปิดประชุมอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะแนะนำอาการต่างๆที่เขาอาจจะพบได้ เพราะโดยปกติแล้วไวรัส B เนี่ยมันจะมีระยะฟักตัวของมันประมาณ 1 เดือนถึง 3 เดือน นะเพราะฉะนั้นหมายความว่าตั้งแต่รับเชื้อมานะประมาณ 1 เดือนถึง 3 เดือนเนี่ย เขาก็อาจจะมีอาการนะของ โรค <coughs> การติดเชื้อแบบเฉียบพลัน ถ้ากรณีที่เขาไม่มีภูมิและรับเชื้อนะครับอาการเหล่านี้ก็ได้แก่มีไข้ปวดเมื่อยตามตัวนะ อาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องนะแล้วก็อาจจะมีตาเหลืองตัวเหลืองร่วมด้วย ถ้ามีอาการต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็จะให้เขากลับมาตรวจเพิ่มเติมได้ทันที นะครับเพื่อยืนยันว่าเขาเป็นกรณีนี้หรือเปล่าเป็นการติดเชื้อแบบเฉียบพลันหรือเปล่า
อย่างไรก็ตามยังมีนักเรียนและครูอีก 53 รายที่ยังไม่ได้เจาะเลือด ทางโรงพยาบาลสระบุรีจะทำการตรวจให้ใหม่จนครบ และจะชี้แจงแนวทางในการช่วยเหลือให้ครูและนักเรียนรับทราบต่อไป หากใครมีอาการสงสัยจะมีปัญหาการติดเชื้อสามารถมาตรวจสุขภาพได้ทุกวันอังคาร ขณะที่ผู้ปกครองที่ทราบข่าวต่างตกใจและเรียกร้องให้ผู้เกี่ยวข้องหาแนวทางในการเยียวยาผลกระทบทางด้านจิตใจและร่างกาย ซึ่งผู้ปกครองกำลังรวบรวมรายชื่อ ฟ้องร้องดำเนินคดีกับโรงเรียนและบริษัทเอกชนฐานทำร้ายร่างกาย
ทางผู้ปกครองก็ได้รวมตัวกันเพื่อที่จะเป็นดำเนินคดีกับ หนึ่งทาง ผู้ที่มาทำการตรวจที่ว่าเป็นปลอมหรืออะไรสองทางโรงเรียนทางผู้บริหารของโรงเรียนก็ต้องรับผิดชอบกำลังรวบรวมผู้ปกครองแล้วก็เด็กที่โดนเจาะเลือดในส่วนของเจาะเลือด ดำเนินคดีกับ ทั้งกลุ่มเนี้ย ถือว่าร่วมกันเนี่ยในการทำร้ายร่างกายเด็ก ทำร้ายร่างกายลูกที่อยู่ในโรงเรียน
ผู้ปกครองเรียกร้องให้โรงเรียนรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น และให้ตรวจสอบกรณีที่มีการเก็บค่าบริการตรวจสุขภาพเทอมละกว่า 200 บาท แต่กลับได้รับบริการที่ไม่มีคุณภาพ สำหรับความคืบหน้าทางคดี ล่าสุดโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ได้แจ้งความดำเนินคดีกับบริษัทรับตรวจสุขภาพแล้ว และวันนี้นิติกรกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง ขณะที่ปลัดกระทรวงสาธารณสุข จะทำหนังสือถึงกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงแรงงาน แจ้งเตือนไปยังโรงเรียนและสถานประกอบการ ไม่ควรว่าจ้างบริษัทที่ไม่ใช่สถานพยาบาล ที่ไม่มีเตียงคนไข้ค้างคืน ไปรับตรวจสุขภาพเคลื่อนที่ และเจ้าหน้าที่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพที่ถูกต้อง ฐปณี เอียดศรีชัยข่าว3มิติรายงาน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้าข่าว3มิติยังคงติดตามการตรวจยึดช้างที่ไม่ถูกต้องนะครับวันนี้ก็ยึดที่สุรินทร์อีก6เชือกขณะที่ปลัดอำเภอเมืองชัยภูมิถูกย้ายและตั้งกรรมการสอบครับ
สนับสนุนโดย Toyota Camry กุญแจล็อกประตู Solex Smart Lock ระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform
วันนี้ตำรวจยึดช้างที่สุรินทร์อีก6เชือกนะครับหลังจากพบว่าเป็นช้างที่ออกตั๋วรูปพรรณโดยมิชอบ เป็นชุดเดียวกับช้างที่ถูกยึดในพังงาภูเก็ตและกระบี่14เชือกเมื่อ2วันก่อนนะครับซึ่งออกตั๋วไปจากจังหวัดชัยภูมิ ส่วนปลัดอำเภอเมืองชัยภูมิที่เป็นผู้ออกตั๋วรูปพรรณช้าง7เชือกล่าสุดถูกสั่งย้ายและตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงให้ได้คำตอบภายในวันพุธนี้ คุณมนตรีอุดมพงศ์เกาะติดประเด็นนี้มีรายละเอียดครับ
ตำรวจสังกัดศูนย์ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระจายกำลังเข้าตรวจยึดช้าง6เชือกที่ถูกอายัดไว้ก่อนหน้านี้ที่จังหวัดสุรินทร์หลังจากตรวจพบหลักฐานที่เชื่อได้ว่าเป็นการนำช้างป่ามาสวมตัวรูปพรรณเป็นช้างบ้านแล้วนำมาขายให้เจ้าของช้างที่จังหวัดสุรินทร์เป็นผู้ซื้อไว้ ช้าง2เชือกแรกที่ตำรวจนำกำลังเข้ายึดคือช้างพังกำไลและช้างพังวาสนาขณะนี้ถูกเลี้ยงไว้ที่โครงการคชอาณาจักรในตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ส่วนช้างที่เหลือที่ตำรวจระบุว่าเป็นช้างป่าอยู่ที่บ้านท่าลาดและบ้านหนองเรืออำเภอชุมพลบุรีคือช้างพลายแมคโครช้างพังน้องต้อยและช้างพังน้ำหวานทั้งหมดเจ้าของช้างระบุว่าซื้อมาจากนายสุรัตน์เติมศักดิ์ชาวจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นเจ้าของตั๋วรูปพรรณช้าง และได้ตั๋วรูปพรรณนี้มาจากอำเภอเมืองชัยภูมิมากถึง60เชือก และตำรวจมีหลักฐานว่าเป็นช้างป่าที่นำมาสวมตั๋วรูปพรรณเป็นช้างบ้าน ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าเมื่อยึดช้างเหล่านี้แล้วจะเร่งให้สัตวแพทย์ตรวจพิสูจน์ DNA รวมถึงหาแนวทางดูแลเพื่อส่งคืนสู่ป่าเมื่อคดีสิ้นสุดโดยระหว่างนี้เจ้าของช้างยังเป็นผู้ดูแล
ตัวนี้จะเป็นตัวชี้ชัดเจนว่า DNA เนี่ยได้มาไง เพราะว่าต้องมีของพ่อแม่นะครับมาแสดง แต่ทางนี้ฝ่ายสืบสวนของเราเนี่ยยืนยันว่าเป็นช้างป่าที่มาสวมแต่ว่าหลักฐานทุกอย่างที่ฝ่ายสืบสวนเราดำเนินการเนี่ยค่อนข้างจะรัดกุมเนี่ยออกหมายมาเรียบร้อยหมด
ขณะที่รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยกับข่าว3มิติว่าในระยะ3ปีมานี้มีคดีเกี่ยวกับช้างมากถึง49คดีเป็นการจับช้างและลูกช้างได้31เชือกซากช้างที่ตายหรือล้มแล้ว18เชือกนอกจากนี้ยังพบว่ามีการลักลอบค้าช้าง40เชือกในระยะ3ปีที่ผ่านมา
ถือว่ามีการลักลอบค้าอยู่ต่อเนื่องนะฮะ ในเฉพาะเมืองไทยนะฮะประมาณ40กว่าตัว3ปีที่ผ่านมา ส่วนเท่าที่ทราบมาเนี่ย หลังจากปี ที่ท่านอธิบดีเอี้ยงท่านตรวจสอบผู้นั้นนะ ตอนนั้นมี 2,300 กว่าเชือกทั่วประเทศนะช้างที่ตามปางณวันนี้มีเพิ่มมาอีก300ตัวที่ไม่มีที่ไปที่มาแบบวันนี้นะแสดงมีการลักลอบค้าจากต่างชาติเข้ามา300ตัว เราจะเห็นฮะช้างนี่จะเป็นลูกช้างที่ว่าเอาเข้าชายแดนที่พม่า มาแอบเลี้ยงที่ แถวกาญจนบุรีไหลลงมาทางใต้ พอฝึกได้เชื่องแล้วสักนิดหนึ่งจะเริ่มออกไปขาย จะมีขบวนการฟอกใบรูปพรรณพวกนี้ฮะ
ข่าว3มิติลงพื้นที่จังหวัดชัยภูมิได้รับการเปิดเผยจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดยืนยันว่านายวิเชษฐ์ชาลีเครือปลัดอำเภอเมืองชัยภูมิถูกสั่งย้ายไปช่วยราชการงานจังหวัดตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปและตั้งให้ปลัดจังหวัดเป็นประธานกรรมการสอบข้อเท็จจริงการออกตั๋วรูปพรรณให้ได้คำตอบภายในวันพุธนี้โดยกรมการปกครองส่งเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางมาดูแลงานด้านทะเบียนระหว่างสอบข้อเท็จจริง
ให้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง โดยมีท่านปลัดจังหวัด นะครับเป็นประธานสอบ แล้วขอทราบผลภายในวันพุธนี้วันพุธที่จะถึงนี้นะครับ แล้วเราก็ได้มีการย้ายปลัดอำเภอ นะครับที่ทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยให้มาช่วยรายการที่จังหวัดในเบื้องต้นก่อน เราคาดว่างานนี้นี่น่าจะมีการทุจริต อย่างแน่นอนนะครับโดยเป็นอดีตกำนันเก่าซึ่งมีความเข้าใจในขั้นตอนตรงนี้นะครับซึ่งขณะนี้นี่ ก็ได้มีการออกหมายจับไปแล้ว นะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านได้สั่งการในเรื่องนี้อย่างเฉียบขาด ว่าให้ดำเนินการอย่างถึงที่สุดนะครับแล้วก็ให้ดำเนินการอย่างรวดเร็วครับซึ่งทางจังหวัดและก็ทางอำเภอตอนนี้ก็ดำเนินการอยู่นะครับมีการออกตั๋วรูปพรรณเนี่ย ครั้งสุดท้ายเนี่ยประมาณเดือนเมษายน56ประมาณ7เชือกนะครับท่านปลัดท่านนี้ ถ้า69เชือกที่ได้มีการออกไปเนี่ยก็มีการออกมาตั้งแต่ปี52ถึง56นะครับเป็นระยะระยะตลอดมา
สำหรับนายสุรัตน์เติมศักดิ์ซึ่งเป็นหนึ่งใน2คนที่ถูกศาลอนุมัติหมายจับเป็นอดีตกำนันตำบลบ้านค่ายหมื่นแพ้วอำเภอเมืองชัยภูมิและนายวิเชษฐ์ปลัดอำเภอที่ออกตั๋วรูปพรรณช้างให้ได้แจ้งความเอาผิดนายสุรัตน์ซ้ำในข้อหาแจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการเพื่อใช้เป็นหลักฐานโดยการที่จะเกิดความเสียหายต่อผู้อื่นทำให้ขณะนี้นายสุรัตน์ถูกออกหมายจับแล้วมากกว่า60หมาย มนตรีอุดมพงษ์ข่าว3มิติรายงาน
คดีชาย 5 คนอ้างเป็นตำรวจและนำตัวนักท่องเที่ยวชาวอิตาลีไปรีดทรัพย์ที่โรงแรม 2 ล้านบาทแลกกับการไม่ดำเนินคดีในข้อหาใช้ ATM ปลอมล่าสุดตำรวจตามจับผู้ต้องหาได้แล้ว 3 คนนะครับที่เหลืออีก 2 คนเป็นตำรวจสัญญาบัตรและถูกออกหมายจับแล้ว รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีปริญญาจันทร์สุริยาเรียกประชุมฝ่ายสืบสวนสน.ลุมพินีและก็เปิดเผยว่าเบื้องต้นจับกุมผู้ก่อเหตุได้แล้ว 3 คนคือจ่าสิบตำรวจภูริพัฒน์ชื่นจำปาดาบตำรวจสถิตจันโสมตำรวจสายปราบปรามสน.ทองหล่อและล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาจับกุมนายโมฮิดินชาริบอฟชาวอุซเบกิสถานได้อีก1คนพร้อมกับออกหมายจับร้อยตำรวจโทอัครเนศมุทาวันและร้อยตำรวจโทวิรัตอินยอดตำรวจฝ่ายปราบปรามสน.ลุมพินีนะครับในข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์และมีอาวุธและร่วมกันเรียกค่าไถ่ส่วนทางด้านวินัยนั้นกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนพร้อมตั้งกรรมการสอบสวนนะครับ คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ 19 สิงหาคมนักท่องเที่ยวชาวอิตาลีที่เข้าพักที่โรงแรมย่านนานาได้ลงมากดเงินที่ตู้ ATM จากนั้นมีชายฉกรรจ์เป็นชาวต่างชาติ1คนและชาวไทย2คนเข้าจับกุมโดยอ้างว่าผู้เสียหายใช้ ATM ปลอมเพื่อกดเงินสด จากนั้นก็นำตัวไปที่โรงแรมย่านสุขุมวิท 57 และก็มีชายชาวไทยอีก2คนมาสมทบพร้อมข่มขู่เรียกเงิน2ล้านบาทแลกกับการไม่ดำเนินคดี แต่ผู้เสียหายต่อรองครับเหลือ 25,000 ยูโรหรือประมาณ1ล้านบาท กลุ่มชายฉกรรจ์ก็ยอมให้ติดต่อญาติที่อิตาลีเพื่อโอนเงินมาให้แต่ผู้เสียหายได้พูดขอความช่วยเหลือเป็นภาษาอิตาลีนะครับญาติจึงประสานมาที่สถานทูตอิตาลีประจำประเทศไทยให้ช่วยเหลือและเข้าแจ้งความที่สน.ลุมพินีเมื่อคืนที่ผ่านมา จนนำมาสู่การจับกุมดังกล่าวนี้ครับ วันนี้มีจับเครื่องสำอางที่อวดอ้างสรรพคุณเกินจริงอีกแล้วนะครับโดยที่ปรึกษารัฐมนตรีสาธารณสุขนำเจ้าหน้าที่อย.ร่วมกับตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค เข้าจับกุมเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งหลังจากที่มีคนร้องเรียนว่าไม่ได้คุณภาพนะครับ เครื่องสำอางที่ถูกเข้าตรวจยึดมีชื่อยี่ห้อว่าฮาดะและยูตะฮาดะ ผลิตและจำหน่ายโดยบริษัททรัพย์เจริญไพศาลคอสเมติกจำกัดโดยนายพสิทธิ์ศักดานรงค์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะกำกับดูแลสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.พร้อมเจ้าหน้าที่อย.นำตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเข้าดำเนินคดี กับเจ้าของบริษัทผู้ผลิตและตรวจยึดเครื่องสำอางของกลาง2ลังเนื่องจากประชาชนร้องเรียนว่าเมื่อใช้เครื่องสำอางยี่ห้อนี้แล้วเกิดอาการแพ้มีผื่นคัน เจ้าหน้าที่จึงตรวจสอบพบว่าบริษัทใช้คำโฆษณาอวดอ้างเกินจริงทั้งอวดอ้างการใช้งานให้ได้ผลใน1คืนรวมถึงการอ้างยอดจำหน่ายสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งและระบุว่าผลิตโดยการควบคุมจากประเทศญี่ปุ่นทั้งที่เป็นเครื่องสำอางผลิตในประเทศไทย ในขณะเดียวกันบริษัทจดแจ้งสถานที่ผลิตอยู่ที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีแต่เมื่อเดินทางไปตรวจสอบก็พบว่าที่นี่นั้นเป็นเพียงสถานที่จัดจำหน่ายส่วนโรงงานผลิตอยู่ที่เขตสะพานสูงกทม ที่สำคัญบริษัทจำหน่ายผลิตภัณฑ์แยกเป็น2ยี่ห้อคือฮาดะกับยูตาฮาดะ ต้องแยกเลขที่จดแจ้งกับอย.เป็น2หมายเลขแต่ปรากฏว่ากลับใช้หมายเลขรหัสเดียวกันจึงถือว่าเข้าข่ายเครื่องสำอางปลอม เจ้าหน้าที่อย.แจ้งความกับตำรวจดำเนินคดีเจ้าของบริษัทฐานให้ข้อมูลสถานที่ผลิตไม่เป็นความจริงโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนและปรับไม่เกิน 30,000 บาท และฐานโฆษณาเกินจริงโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนและปรับไม่เกิน 30,000 บาท
จัดเป็นเครื่องสำอางปลอมครับผมเดี๋ยวทางกองเครื่องสำอางนะครับก็จะส่งไปยังกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทำการตรวจ ส่วนประกอบต่างๆต่อไปว่า มีส่วนประกอบตรงกันกับในสิ่งที่จดแจ้งกับคณะกรรมการอาหารและยาหรือไม่มีสิ่งใดเจือปนหรือไม่ ทางเจ้าของเองก็ยอมรับว่าเป็นความคิดของตัวเจ้าของเองที่ทำการโฆษณาให้ดูเหมือนว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยนะฮะมาจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งจริงๆเนี่ยผลิตในประเทศไทยนะครับตรงนี้ยอมรับนะฮะ
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้าเรายังตามเรื่องในซีเรียนะครับที่มีการเผยแพร่ว่ามีการใช้อาวุธเคมีทำให้คนตายเป็นพันๆนะครับตอนนี้หลายฝ่ายก็ออกมากดดันต่อครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน เครื่องซักผ้าฝาหน้าฮิตาชิบิ๊กดรัม ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นปตท.
เรื่องที่มีการกล่าวหาว่าใช้อาวุธเคมีในซีเรียมาถึงวันนี้ดูเหมือนว่าหลายฝ่ายนั้นจะเชื่อนะครับว่าเป็นของจริง และมีการคาดการณ์ตัวเลขผู้เสียชีวิตว่าน่าจะสูงกว่า1,000 รายนะครับ ซึ่งตอนนี้หลายฝ่ายก็ออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านทั้งเลขาธิการสหประชาชาติและก็มีความเคลื่อนไหวมาจากประธานาธิบดีบารักโอบามาซึ่งบอกว่าสหรัฐนั้นอาจจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วส่วนรัสเซียยังสงวนท่าทีนะครับเพราะเชื่อว่าคนที่นำอาวุธเคมีมาใช้ไม่ใช่ทหารรัฐบาลซีเรียแต่ว่าน่าจะเป็นกลุ่มโจรที่หวังป้ายความผิดให้กับรัฐบาลนะครับ สถานการณ์ในซีเรียหลังจากที่มีปล่อยภาพคลิปที่มีผู้เสียชีวิตนอกกรุงดามัสกัสนะครับจากการใช้อาวุธเคมีตอนนี้ก็น่าจะมากกว่า 1,300 ราย ตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์สนะครับโดยยืนยันกลุ่มต่อต้านรัฐบาลซีเรียจากสาเหตุ ที่มีควันออกมานะครับจากเมื่อวันพุธ และก็สันนิษฐานว่าเป็นการใช้อาวุธของรัฐบาลทหารซีเรียวันนี้นายบันคีมูนเลขาธิการสหประชาชาติซึ่งอยู่ระหว่างพบปะกับบรรดานักการทูตในเกาหลีใต้ออกมาประกาศว่ารู้สึกวิตกกังวลกับเรื่องนี้มาก และก็กล่าวเตือนรัฐบาลซีเรียว่าการนำอาวุธเคมีมาใช้เป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและไม่ว่าใครหรือประเทศไหนก็ตามที่นำอาวุธแบบนี้มาใช้จะต้องประสบกับผลลัพธ์ที่ไม่พึงปรารถนานะครับ สำหรับผู้เสียชีวิตจากการใช้อาวุธเคมีครั้งนี้รายงานล่าสุดบอกว่าเพิ่มจาก 500 คนเป็นประมาณ 1,300 คนซึ่งประธานาธิบดีบารักโอบามาผู้นำสหรัฐยืนยันว่าเรื่องนี้ถ้ามีหลักฐานยืนยันการใช้อาวุธเคมีชัดเจนแล้วสหรัฐอเมริกาจะต้องเข้าไปมีบทบาทเกี่ยวข้องแน่นอน ส่วนกรณีที่พูดกันว่าสหรัฐกำลังจะใช้กำลังทหารเข้าไปยุติสงครามกลางเมืองในซีเรีย ประธานาธิบดีโอบามาบอกว่าเป็นการพูดที่เกินไปหน่อยนะครับซึ่งกรณีนี้นักวิเคราะห์หลายคนเห็นว่าสหรัฐมีทางเลือกในการยุติสงครามกลางเมืองในซีเรีย หลายเรื่องครับทางเลือกที่ว่านี้ก็ประกอบไปด้วยก็คือ 1. กดดันให้สหประชาชาติส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปยังพื้นที่ที่มีการใช้อาวุธเคมีเพื่อตรวจสอบให้แน่ชัดว่าเป็นอาวุธเคมีของฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายใด 2. หากผลการตรวจสอบยืนยันว่ารัฐบาลซีเรียใช้อาวุธเคมีจริงรัฐบาลสหรัฐจะต้องหาทางให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติใช้มาตรการลงโทษทันทีโดยเฉพาะมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจ ทางเลือกที่ 3 ก็คือเร่งให้มีการเปิดประชุมในระดับนานาชาติเพื่อสันติภาพในซีเรีย ทางเลือกที่ 4 ให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์และติดอาวุธให้กองโจรซีเรีย 5. ยึดอาวุธเคมีทั้งหมดที่รัฐบาลซีเรียมีอยู่ในครอบครอง 6. บุกโจมตีทางอากาศเป้าหมายคือที่ตั้งทางทหารของรัฐบาลซีเรียที่เชื่อว่าเป็นผู้นำอาวุธเคมีมาใช้เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูเพื่อปรามให้ใครก็ตามที่คิดจะนำอาวุธเคมีมาใช้ให้ล้มเลิกความคิดดังกล่าวนี้ ทางเลือกที่ 7 ก็คือขยายการโจมตีทางอากาศในซีเรียให้ครอบคลุมทั้งที่ตั้งทางทหารทุกแห่งโดยเฉพาะฐานทัพอากาศและแท่นยิงขีปนาวุธและ 8 ประกาศให้น่านฟ้าซีเรียเป็นเขตห้ามบินหรือ No Fly Zone ซึ่งจะมีผลทำให้รัฐบาลซีเรียไม่สามารถส่งเครื่องบินรบของตนไปถล่มฐานที่มั่นกลุ่มกองโจรได้ แต่ว่ากว่าจะถึงขั้นตอนการใช้กำลังกับซีเรียก็ต้องผ่านอีกหลายขั้นตอนในจำนวนนั้นก็คือการส่งเจ้าหน้าที่จากองค์กรอิสระเข้าไปตรวจสอบเรื่องการใช้อาวุธเคมีในซีเรียที่จะต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าล่าสุดมีข่าวว่ารัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐคือนายจอห์นแมคเคนได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับนายเซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่าง ขออภัยครับจอห์นแมคเคนเป็นกรรมาธิการด้านต่างประเทศนะครับซึ่งบอกว่าตอนนี้ก็ได้คุยกับทางนายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งฝ่ายรัสเซียเองก็เห็นด้วยนะครับ โดยซีเรียนั้นยังปักใจเชื่อว่าการใช้อาวุธเคมีเป็นการกระทำของกลุ่มกองโจรเพื่อป้ายความผิดให้กับรัฐบาลซีเรียซึ่งจะทำให้สหรัฐและชาติพันธมิตรใช้เป็นข้ออ้างในการใช้กำลังทางทหารเข้าจัดการซีเรียครับ จากเหตุการณ์นี้ตามรายงานล่าสุดของยูนิเซฟระบุว่ามีเด็กๆในซีเรียราว 740,000 คนที่ส่วนใหญ่อายุต่ำกว่า 11 ปีได้รับผลกระทบต้องหนีตายจากบ้านเกิดไปพักพิงอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านในขณะที่เด็กๆที่ยังอยู่ในประเทศเองขณะนี้ก็เดือดร้อนไม่มีที่อยู่อาศัยถึง 2 ล้านคน ติดตามประเด็นข่าวอื่นที่เกิดขึ้นรอบวันครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกกล่าวหลังประชุมศูนย์ปฏิบัติการขับเคลื่อนนโยบายยุทธศาสตร์และการแก้ปัญหาความไม่สงบจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าที่ประชุมไม่ยอมรับข้อเสนอ 5 ข้อของกลุ่ม BRN ที่เสนอผ่านโซเชียลมีเดีย พร้อมระบุว่าการแก้ปัญหาต้องอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญไทยเท่านั้น แต่เห็นชอบการเจรจากับ BRN ต่อไป เนื่องจากกระบวนการเจรจาสร้างสันติภาพเป็นหนึ่งใน 9 ข้อของยุทธศาสตร์สภาความมั่นคงแห่งชาติอยู่แล้วที่ต้องแสวงหาทางออกด้วยสันติวิธี เกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธสงครามยิงนายสิทธิชัยชุมอินกำนันตำบลวัดจันทร์อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาและนายประสิทธิ์ลิ้มจู้สารวัตรกำนันตำบลวัดจันทร์ลูกน้องคนสนิทเสียชีวิตในรถยนต์บริเวณจุดกลับรถบนถนนสายสงขลาระโนดโดยรถยนต์ของผู้ตายติดกระจกกันกระสุนทั้งคันแต่ไม่สามารถต้านทานแรงกระสุนได้ กลุ่มผู้ชุมนุมคัดค้านขึ้นราคาก๊าซ LPG ที่หน้าสำนักงานปตท.ถนนวิภาวดีสลายตัวแล้ว แต่ในวันพุธที่ 28 สิงหาคมจะส่งตัวแทนมาฟังคำตอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานหากได้รับคำตอบที่ไม่ถูกใจจะนัดมาชุมนุมใหม่อีกครั้งในวันที่ 1 กันยายนนี้ ความคืบหน้ากรณีกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องราคายางพาราและราคาปาล์มที่ปิดถนนสายเอเชียขาขึ้นบริเวณสี่แยกควนหนองหงอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชล่าสุดผู้ชุมนุมนำรถบรรทุก10 ล้อมาปิดถนนเพิ่มรวมทั้งเรียกร้องให้รัฐบาลลงมารับข้อเรียกร้องรวมทั้งขอให้ปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับกุมในวันนี้ขณะที่เจ้าหน้าที่ถอนกำลังออกจากพื้นที่แล้ว กระทรวงพาณิชย์เสนอหลักเกณฑ์รับจำนำข้าว2ทางเลือกให้ชาวนาตัดสินใจเลือกแนวทางใดแนวทางหนึ่งก่อนเสนอกขช.พิจารณาอนุมัติได้แก่จำนำราคาตันละ 15,000 บาทวงเงินไม่เกิน 500,000 บาทต่อรายจำนำได้เพียงปีละครั้งกับอีกทางเลือกหนึ่งจำนำราคาตันละ 13,000 บาทวงเงินไม่เกิน 300,000 บาทต่อรายและเข้าโครงการจำนำได้ปีละ2ครั้ง สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดการประชุมใหญ่พิเศษเพื่อลงมติรับธรรมนูญฉบับใหม่มีมติเอกฉันท์ให้ใช้ 72 เสียงตามแนวทางของฟีฟ่าโดยให้สิทธิ์ทีมอันดับที่ 1-5 ของแต่ละโซนหลังจบเลกแรกของดิวิชั่น 2 เป็นผู้ออกเสียงส่วนเสียงจาก 18 ทีมในไทยพรีเมียร์ลีกดิวิชั่น 1 และทีมแชมป์กับรองแชมป์ของถ้วยขอคองอยังยึดตามเดิมโดยจากนี้ไปสมาคมจะต้องนำธรรมนูญฉบับใหม่ไปจดทะเบียนกับกรมการปกครองภายใน 14 วันและกำหนดวันเลือกตั้งภายใน 45 วันนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้คาดว่าจะสามารถจัดการเลือกตั้งได้ในวันที่ 23 กันยายนนี้ ชาวอียิปต์เกือบ 1,000 คนที่อาศัยอยู่ในรัฐต่างๆของสหรัฐออกมาชุมนุมในกรุงวอชิงตันเมื่อวานนี้เพื่อแสดงความไม่พอใจกรณีประธานาธิบดีบารักโอบามาผู้นำสหรัฐให้การสนับสนุนกลุ่มมุสลิมพราดรภาพซึ่งพวกเขามองว่าเป็นขบวนการก่อการร้ายที่เป็นอันตรายต่อสันติภาพโลก 3มิติคืนนี้ลาท่านด้วยบรรยากาศความคึกคักที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับหลังจากศิลปินชื่อดังเริ่มทยอยมาถึงนะครับเพื่อร่วมแสดงในเทศกาลดนตรีนานาชาติระดับโลก Sonic Bang นะครับจะจัดขึ้นพรุ่งนี้ครับที่ Impact เมืองทองธานีตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนโดยมีศิลปินชื่อดังอย่างเจสัน มราส พิทบูเพชรช็อปบอยและซูเปอร์สตาร์แห่งเอเชียอย่างเรนนะครับที่จะกลับมาขึ้นเวทีเป็นครั้งแรกหลังปลดประจำการจากกองทัพเกาหลีคืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ